ถ้าวันหนึ่งเดินเข้าร้านสะดวกซื้อ พอเลือกหาของตามที่ตั้งใจได้แล้ว ก็นำมาที่เคาน์เตอร์เก็บเงิน และพอจะคิดเงินเท่านั้นก็พบว่าคนที่อยู่ในเคาน์เตอร์คือในหลวงรัชกาลที่เก้า ในเวลานั้นคุณจะทำอย่างไร เรื่องนี้เกิดขึ้นจริงนะครับ และวันนี้คนอยากเล่าก็กำลังจะเล่าให้ฟัง หากคลิปนี้มีความยาวเกินเวลาที่กำหนด ฝากติดตามในคลิปยาวที่จัดขึ้นควบคู่กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องสยามนี้มีเรื่องเล่าช่องที่เล่าทุกเรื่องเกี่ยวกับสยามประเทศ หากคุณชื่นชอบเรื่องราวของประเทศสยามช่องนี้รวบรวมทุกเรื่องแล้วครับกับสยามนี้มีเรื่องเล่าหากจะเล่ากันในตอนนี้ก็เป็นตอนที่
ซึ่ง
หนึ่งพันแปดสิบห้า ร้านค้าของในหลวง
เผยเหตุการณ์เมื่อครั้งในหลวงรัชกาลที่เก้าทรงปลอมตัวเป็นพนักงานขายของร้านค้าแห่งหนึ่ง
ทำเอาลูกค้าเกิดอาการตกตะลึงเมื่อเห็นพระองค์ถือเป็นบุญอย่างยิ่ง เป็นเรื่องราวถือเป็นบุญของลูกค้าคนนั้นเป็นอย่างมาก เมื่อท่านผู้หญิงบุตรีวีระไวทยะรองราชเลขาในพระองค์เคยเล่าให้ฟังว่าในราวปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า หน้าวังไกลกังวลมีร้านโกลเด้นเพจพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าทรงนึกสนุกอยากลองขายของในร้านดู แต่กลัวว่าคนจะแตกตื่นไม่เป็นอันทำอะไร ก็เลยไปร้านตอนใกล้ปิดดึกหน่อย ตอนนั้นคนไม่ค่อยมีแล้วเพราะร้านกำลังจะปิด พระองค์ก็เลยลองเข้าไปประทับที่เคาน์เตอร์เก็บเงิน มีลูกค้าเข้ามาในร้าน เขาก็เดินดุ่มๆไปเลือกของ ไม่ได้มองว่าใครอยู่ที่แคชเชียร์ เมื่อได้ของเรียบร้อยแล้วก็เดินมาจ่ายเงิน พอเห็นพระเจ้าอยู่หัวประทับอยู่ที่เคาน์เตอร์แคชเชียร์ก็ตกใจ พูดอะไรไม่ออก พอไม่รู้จะพูดอย่างไรสักพักหนึ่งลูกค้าคนนั้นก็เหมือนจะได้สติ เลยถามออกไปแบบตรงๆว่าท่านมาทำอะไรอยู่ตรงนี้ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าทรงแย้มพระสรวลและได้ตอบไปว่าก็นี่ร้านเรา เรามาขายไม่ได้หรือ
เรื่องราวของในหลวงรัชกาลที่เก้าที่ฟังเมื่อไหร่ก็อิ่มเอมใจทุกครั้ง ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้